Ja tuo kaupungilta, niin aina kun tuli kaupungilta, niin tässä käveltiin aina kotiin. No, näin. Hyvin kuvattu.
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปในเมืองกันค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์แม่ไปหยุดนะคะแล้วก็ที่ในเมืองเขามีตั้มเปแรมไปปะ วันเรียกว่าวันตั้มเปแร <laughs> ทำอะไร ตั้มเปแรก็คือชื่อเมืองนี้นะคะ ก็เป็นวันตั้มเปแรนี้ก็คือเราจะไป ดู นิทรรศการในเมืองนะคะ เขาก็จะมีนู่นนั่นนี่โชว์ให้เข้าพิพิธภัณฑ์ฟรีนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเด็กๆเข้าไปชม เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมด้วยนะคะ
ไปเที่ยวกันค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하
ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในกันแล้วค่ะ ทุกคนเด็กๆกำลังเล่นรถบัสอยู่นะคะ คนเยอะมากก็ไม่กล้าถ่ายเท่าไหร่ ปูปูยไทย
그날의 나는 내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라섰게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어.
어쩌다 너와 나 왜 이렇게
อันนี้ก็จะเป็นชุดของผู้รักษาประตูไอซ์ฮอกกี้สมัยก่อนนะคะทุกคน ชุดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 말은 해줘야 하는데 내 맘 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘길 들어주길 바래. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 된 건지. 시간이 지날수록 네가 보고 싶어. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면.
Kato, tiedätkö sä, mä oon tehnyt tällaista, kun mä olin pieni.
Aha.
Siis äidin luona. Tää toi näin. Tää. Tämä tuli. เป็นยังไงอันติชอบหรือเปล่าลูก เอ้า ไม่ชอบเหรอ ทำไมอยากมา ทำไมอยากมาล่ะถ้างั้น
เบื่อ
เบื่อ
ไม่มัน ไม่รู้
<laughs> ข้างล่างนั้นก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะทุกคน ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์หินนะคะ หินสวยๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้หินสวยมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นสีม่วงนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนนี้นะคะทุกคน ต้นไม้ใบไม้นะคะกำลังเปลี่ยนสีมีหลายสีเลยนะคะ ทั้งสีเหลืองสีแดงสีส้มนะคะ สีเขียว บรรยากาศก็กำลังสวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ เด็กๆอยากให้พ่อกับแม่พาเดินไปดูคอนโดที่เราอยู่นะคะ ก่อนที่จะย้ายไปบ้านปัจจุบันนี้เดี๋ยวเราจะพาเด็กเดินไปดูกันค่ะ
Tuo kaupungilta, niin aina kun tuli kaupungilta, niin tässä käveltiin aina kotiin. No, näin.
แต่ก่อนเราก็จะอยู่ ตรงนี้กันนะคะตรงนู้นก็จะมองเห็น
Tuossa risteyksessä Vaan silloin kannattiin voi tullut
สนามเด็กเล่นนะคะ ทุกคน สนามเด็กเล่นที่เราจะพาเด็กๆไปเที่ยวกันตอนหน้าร้อนนะคะ ก็แต่ก่อนที่อยู่ตรงนี้คอนโดตรงนี้นะคะ ก็สะดวกสบายค่ะทุกคน เพราะว่ามันอยู่ติดในเมืองนะคะ ก็เสียดายอยู่เหมือนกัน แต่ว่าพอ เรามีลูกนะคะ ก็เลยต้องย้ายเพราะว่าคอนโดที่อยู่ห้องมันมีแค่ห้องนอนเดียวนะคะ มันก็เล็กไปหน่อย คือบรรยากาศโดยรอบก็คือตอนนี้สวยมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือคอนโดที่เราอยู่นะคะ ก็ คือ ชั้นสูงสุดนะคะ ตรงนั้นก็คือเป็นที่ที่เราเคยอยู่ แล้วก็ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน
No toi on tosi hyvä asia, että toi on iso. Tähän on meinailtu siltaa on ennenkin mun käsittääkseni moneen eri kohtaa, ja tässä on yksi silta. Kun se nopeuttaa ihan älyttömästi tuonne kaupungille kävely. Tässä on esimerkiksi Atlantin.
พ่อกำลังอธิบายให้เด็กๆฟังนะคะ ว่าแต่ก่อน มันยังไม่มีตอนที่เรา อยู่มันยังไม่มีสะพานนะคะ
Niin, tuossa on meidän
สะพานข้างหลัง
Keksään
สะพานข้างหลังก็คือจะเชื่อมต่อจากตรงนี้เข้าไปในเมืองได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนเราอยู่ก็ยังไม่มีเนาะ พอเราย้ายออกก็เขาถึงมาสร้างสะพานนะคะ พ่อก็เสียดายมากๆ <laughs> ที่เราย้ายออก แต่ว่ามันก็ต้องย้ายออกเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันเล็ก คุณพ่อกำลังเล่า เรื่องราวนะคะ <laughs> เกี่ยวกับ บ้านเก่าหลังนี้นะคะ ให้เด็กๆได้ฟังค่ะ เสียดายเหมือนกันค่ะทุกคนอยากย้ายกลับมา แต่ว่าตอนนี้คือแต่ละห้องนี้แพงมากๆเลยนะคะ เด็กๆอยากกินซูชิค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปกินซูชิกันนะคะ แม่ก็ดีไปว่าไม่ต้องทำกับข้าวนะคะ ไปกันเลยค่ะ หนูอะไรมาบ้าง
Sushia.
Ei, kun on tuolla niin paljon mä en tiedä, en kolme En mä oikein tiedä, mitä pienholla.
Tämä on niin liukas. Ottakaa sitä tällainen
On hyvä joo.
Mä voin luoda tälle vielä.
Kato, kun mä syön.
Kuva siitä ja lähetä kaikkia kaikki on oh my god, kato kiva. En ota. Ja mä oikeesti mun tarvii syödä tää tälleen palo.
Hyvin kuvattu. Oli kyllä hieno näyttö. Mä oon hyvä näyttö, mä puikoin.
อาติไอศครีมถ้วยที่เท่าไหร่แล้วลูก สี่เหรอ จริงเหรอ
Ei.
เจ็บท้องเหรอ
Ei.
<laughs> ตอนนี้เราก็กินซูชิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนกำลังจะกลับบ้านแล้ว ก็ผู้ใหญ่นะคะค่าบุฟเฟ่คนละ 19 ยูโร ปกติ 13 ยูโรนะคะ แต่ว่าลืมไปว่ามันเป็นราคา ของวันเสาร์อาทิตย์นะคะ มันก็เลย 19 ยูโร ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มนะคะทุกคนเพราะว่าไป ก็ค่อนข้างดึกแล้วนะคะเขาปิด 2 ทุ่มเนาะเราไปก็เกือบเกือบทุ่มหนึ่งแล้วก็ของมันก็เริ่มจะหมดแล้วค่ะ แล้วก็ 19 ยูโร 600 กว่าบาทนะคะ มันก็ถือว่าแพงอยู่ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆอยากกิน เนาะตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงลูกไปกินซูชิอร่อยไหม
ค่ะอร่อยมาก
ไหนเอลิน่าบอกอิ่มจังตังอยู่ครบ
อิ่มจังตังอยู่ครบ
<laughs> แปลว่าอะไรรู้ไหม
Se ei.
อิ่มจังตังอยู่ครบแปลว่า Maha täynnä rahaa tallessa. <laughs> Se on just Elinan <laughs> tilanne. ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนพาไปเที่ยวในเมืองเล็กๆน้อยๆนะคะ สาระวันนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Bye สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Papaya. Sieltä nousi. Bye. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Bye bye.